อานิสงส์สูงล้น สิบสอง วิธีสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง หากปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มีสุขทั้งครอบครัว เจ้ากรรมนายเวรให้อภัย ในปัจจุบันชีวิตเรานั้นมีปัญหามากมาย มีอุปสรรคเข้ามาอย่างมากมาย เราผู้เป็นมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ที่มีแต่การแบ่งแยก มีการแข่งขัน การต่อสู้ แน่นอนบางคนท้อแท้ อยากจะตัดทางโลกเข้าหาธรรมะ การเข้าวัดทำบุญทำจิตใจให้สงบ ถือเป็นอีกทางเลือกที่นอกจากเราจะได้บุญแล้ว สิ่งที่ได้ตามมาคือความสงบและมีสติ ขอแนะนำ สิบสอง วิธีสร้างสุขเสริมบารมีให้กับตัวเอง ข้อที่หนึ่ง นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ สิบห้า นาที หรือเดินจงกรมก็ได้ค่ะ อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อสติ ปัญญาที่เฉลียวฉลาดขึ้น ทั้งภพนี้และภพหน้า เพื่อจิตใจที่สว่างผ่อนปรนจากกิเลสปล่อยวางได้ง่าย จิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตได้โดยอัตโนมัติ ชีวิตจะรุ่งเรือง ไม่มีวันอับจน ผิวพรรณผ่องใสสุขภาพกายและจิตแข็งแรง เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับจะได้บุญกุศล วิธีที่สอง สวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆอย่างน้อย วันละหนึ่งครั้งก่อนนอน อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว แนะนำพระคาถาพาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกันไตรปิฎก เป็นต้น เมื่อสวดเสร็จต้องแผ่เมตตาทุกครั้ง อย่างที่สาม ถวายยารักษาโรคไข้หวัด ออกเงินค่ารักษาให้พระตามโรงพยาบาลสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้คือ ก่อให้เกิดสุขภาพร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายจะทุเลา สุขภาพกายจิตแข็งแรงอายุยืน ทั้งภพนี้และภพหน้า ถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการรักษา วิธีที่สี่ ทำบุญตักบาตรทุกเช้า อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไปทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ขาดแคลนอาหาร ตายไปไม่หิวโหย อยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลน ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ วิธีที่ห้า ทำหนังสือหรือสื่อต่างๆเกี่ยวกับธรรมะ แจกฟรีแก่ผู้คนเป็นธรรมทาน อานิสงส์ที่ได้คือ เพราะธรรมทานชนะกันให้ทั้งปวง ผู้ให้ธรรมจึงสว่างไปด้วยลาภยศ สรรเสริญปัญญาและบุญบารมีอย่างท่วมท้น เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน อย่างที่หก สร้างพระถวายวัด อานิสงส์ที่ได้คือ ผ่อนปรนหนี้กรรมให้บางเบา ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนาต่อไป อย่างที่เจ็ด แบ่งเวลาชีวิตไปบวชชีพราหมณ์หรือบวชพระอย่างน้อยเก้าวันขึ้นไป อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ผ่อนปรนหนี้กรรมอุทิศผลบุญให้ญาติมิตร และเจ้ากรรมนายเวร สร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อๆไป ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนา จิตเป็นกุศล อย่างที่แปด บริจาคเลือดหรือร่างกาย อานิสงส์ที่ได้คือผิวพรรณผ่องใสสุขภาพแข็งแรง ช่วงต่ออายุ ต่อไปจะมีผู้คอยช่วยเหลือไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เทพยดาปกปักรักษาได้เกิดมา มีร่างกายที่งดงามในภพหน้า ส่วนภพนี้ก็จะมีราศีผุดผ่อง อย่างที่เก้า ปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาดรวมทั้ง ปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ อานิสงส์ที่ได้คือ ช่วยต่ออายุ ขจัดอุปสรรคในชีวิต ชดใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยกินเข้าไป ให้ทำมาค้าขึ้น หน้าที่การงานคล่องตัวไม่ติดขัด ชีวิตที่ผิดหวังจะค่อยๆฟื้นคืนสภาพที่สดใส เป็นอิสระ อย่างที่สิบ ให้ทุนการศึกษา บริจาคหนังสือหรือสื่อการเรียนต่างๆ อาสาสอนหนังสือ อานิสงส์ที่ได้คือ ทำให้มีสติปัญญาในภพต่อๆไป จะฉลาดเฉลียวมีปัญญา ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบรู้ สติปัญญาสมบูรณ์พร้อม อย่างที่สิบเอ็ด ให้เงินขอทาน ให้เงินคนที่เดือดร้อน ไม่ใช่การยืม อานิสงส์ที่ได้คือทำให้เกิดลาภไม่ขาดสาย ทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวยและไม่มีหนี้สิน ความยากจนในชาตินี้จะทุเลาลง จะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝัน อย่างที่สิบสอง รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์ที่ได้คือ ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือสัตว์นรก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง กรรมเวรจะไม่ถาโถม ภัยอันตรายไม่ย่างกราย เทวดานางฟ้าปกปักรักษา วิธีทำบุญแบบง่ายๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็คิดแต่สิ่งดีๆ ทันทีที่ตื่นนอน หากเราคิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม ก็จะทำให้จิตใจเราสดชื่น กระตือรือร้น พร้อมที่จะรับมือกับชีวิตประจำวัน ด้วยความรื่นเริงไม่หงุดหงิด โมโห แค่นี้นอกจากเราจะมีความสุขแล้วคนรอบข้างเราก็มีความสุขไปด้วย ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสในแต่ละวัน หากเราจะรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าจะยิ้มกับคนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม หน้าตาของเราก็จะดูเป็นมิตร ทำให้คนอยากเข้าใกล้ ถ้าเราเป็นพ่อแม่ ยิ้มกับลูกก่อนไปทำงาน ลูกก็จะดีใจ ลูกยิ้มกับพ่อแม่ก็สบายใจ ว่าต่างคนต่างไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจแน่ หรือหากมี ก็กล้าจะมาปรึกษาหารือ หรือหากเป็นเจ้านายยิ้มให้กับลูกน้อง ลูกน้องก็รู้ว่าวันนี้นายอารมณ์ดี ทำให้ทำงานด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องระแวงว่าจะถูกเรียกไปต่อว่า หรือถ้าเรียกก็ดูน่าจะมีเมตตากว่าเวลาที่นายทำหน้ายักษ์ การทักทายโอปราศัย คนบางคนนอกจากจะไม่ยิ้มกับใครแล้ว ยังชอบทำหน้าบึ้งตึง ไม่คิดจะพูดจาทักทายใคร ซึ่งถ้าเกิดทำงานด้านบริการ คนที่มาติดต่อคงรู้สึกเกรง และกังวลตลอดว่า คุณจะเอตโรเมื่อไรก็ไม่รู้ ดังนั้นนอกจากยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว เราก็ควรจะเอื้อเอ่ย วาจาทักทาย ผู้มารับบริการ ก่อนการทักทายปราศัยกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้มาขอรับบริการเพื่อนฝูงคนรู้จัก ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือแม้แต่คนที่มาทำงานให้กับเรา เช่นแม่บ้านหรือยามเป็นต้น จะทำให้เขารู้สึกเป็นมิตร และอบอุ่นใจทำให้บรรยากาศในที่ที่นั้นดีขึ้น การแบ่งปันน้ำใจไมตรี สามารถทำได้ทุกที่และทุกเวลา เช่นช่วยพ่อแม่จัดโต๊ะอาหาร ล้างถ้วยชาม ลุกให้เด็กผู้หญิงท้อง หรือคนแก่นั่ง ช่วยถือของหนักให้คนในรถเมล์ หยุดรถให้คนข้ามถนน หรือรถอื่นไปก่อน ช่วยแบ่งเบาภาระงานให้กับเพื่อนในที่ทำงาน การให้ความช่วยเหลือเช่นนี้เป็นการทำบุญ ด้วยการลดความเห็นแก่ตัวของเราลง และทำให้เราได้รับมิตรไมตรีตอบสนองกลับมาด้วย การปลุกปลอบให้กำลังใจช่วยเหลือแก้ไขปัญหา หลายๆ ครั้งที่เพื่อนฝูงญาติมิตร อาจประสบปัญหาชีวิต และเกิดความทุกข์ใจแสนสาหัส สิ่งที่ดีที่สุดคือความเป็นมิตร และถ้อยคำที่ปลุกปลอบให้กำลังใจ คำพูดดีๆที่มาจากใจ จะทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในห้วงทุกข์รู้สึกดีขึ้น และมีพลังที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปได้ การให้คำชมด้วยความนิยมยินดี เป็นการกล่าวคำชื่นชมต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ย่อมจะทำให้ผู้รับคำชม รู้สึกปลาบปลื้มยินดี และมีความสุขได้ โดยเฉพาะในเรื่องที่เขาทำสำเร็จ แต่ทั้งนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและจริงใจด้วย ดูอย่างตัวเราเองแค่วันไหนแต่งตัวสวยและมีคนชม เราก็หน้าบานไปทั้งวัน เช่นเดียวกันกับคนทุกคนล้วนอยากได้การยอมรับและคำชมทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะคำชมจะเป็นการเสริมเพิ่มกำลังใจให้อยากทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แนะนำให้คำสอนที่ดีมีคุณค่า ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในสถานภาพใด เช่นเป็นลูกเป็นพ่อแม่ลูกน้องเจ้านาย เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพ หากเราจะมีเมตตาแนะนำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์และคุณค่าต่อผู้อื่น หรือสอนในสิ่งที่เราชำนาญให้แก่ผู้อื่นก็จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมให้ดียิ่งขึ้น และผลก็จะย้อนมาสู่ตัวเราผู้ทำ เช่นสอนงานให้กับลูกน้อง ต่อไปเมื่อเขาทำงานเป็นเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก และเขาก็จะรู้สึกขอบคุณเรา แนะวิธีออกกำลังกายให้พ่อแม่ท่านก็แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็สบายใจ หรือแม้แต่การแนะนำให้ความรู้ที่เรามีหรือทราบมาแก่คนไม่รู้จักอย่างแนะนำหมอ ยาดีๆ หรือธรรมะดีๆ แก่คนอื่น ทำให้เขาหายป่วย หรือรู้สึกดีขึ้น เขาก็จะอธิษฐานหรือให้พรเรา ทำให้เราพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต การให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่น โดยทั่วไป คนเรามักจะให้อภัยตัวเองง่าย และมีข้อแก้ตัวให้กับคนต่างๆนานา แต่ถ้าผู้อื่นผิดพลาด เรามักเห็นเป็นเรื่องใหญ่ และตำหนิติเตียนไม่รู้จักแล้วจบดังนั้น เราจะต้องหัดมีเมตตา รู้จักให้อภัยต่อผู้อื่นให้ง่าย เหมือนให้อภัยแก่ตัวเราเอง เพราะการให้อภัย จะทำให้เราไม่ผูกใจเจ็บ ไม่อาฆาตมาตร้าย ไม่ก่อศัตรู แต่ทำให้จิตใจเราสงบเย็นเป็นฝึก จิตพื้นฐานอย่างหนึ่ง ที่จะนำไปสู่กุศลขั้นสูงอื่นๆต่อไป ฝึกจิตให้สงบและสบายด้วยการทำสมาธิหรือสวดมนต์ การทำสมาธิฟังดูเหมือนยากค่ะ แต่จริงๆเราทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ เช่นกินข้าว อาบน้ำ ทำการบ้าน ทำงานบ้าน อ่านหนังสืออยู่ที่ทำงาน หัวใจหลักคือให้เอาใจไปจดจ่อในสิ่งที่ทำเพียงอย่างเดียว จะทำให้เราทำทุกอย่างได้ดีขึ้น เพราะไม่พะวักพะวนคิด หรือทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อันทำให้ขาดสติ และทุกๆคืนก่อนนอนก็ควรสวดมนต์ไหว้พระที่ตัวเรานั้นนับถือ โดยอาจเลือกบทสวดสั้นๆที่เราชอบ เสร็จแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับตัวเราเองและผู้อื่นตามสมควร